มาพี่น้องมาชมบรรยากาศนำกันเนาะ เบิ่งลูกพี่ค่อยกล้ากินอิ่มแล้วก็นอนอ้อยไหลอยู่ <laughs> เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งลูกพี่ค่อยกะ <laughs> กินอิ่มแล้วก็นอน นอนเฝ้าลูกลิ้นน้ำเนาะส่วนลูกก็อยู่ทางนี้เนาะแน่ ลูกสาวงามๆ มาชมวิวกันเนาะ
อยู่ที่ไหนก็บอกเขาด้วยว่ามุกดาหาร
วิวอยู่ที่มุกดาหารจ้า
ตีขาแล้วมันเอาขาไปข้างหน้าได้ไง
แบบนี้นะครับ กินอิ่มมากจ้า
นอนสองคน
กินยังนะกินยังนะเมื่อเว้นนี้เอากินยังนะ
กินซอยจุลาบขมส้มตำ
โอ้หลายอย่างเนาะ
เออ
แซ่บแห้งเพราะว่า บรรยากาศดีมาก วันนี้เป็นวัน วันวันอะไร วันอาทิตย์ วันอาทิตย์จ้าวันนี้ บรรยากาศสวยงาม เราเพิ่งมาจะ ทานข้าวเสร็จจ้ะ
จ้าพี่น้อง บ่ายวันอาทิตย์ค่ะ กินข้าวเสร็จก็มานอนเฝ้าเด็กๆเล่นน้ำอยู่สวนน้ำค่ะ สวนน้ำหวานเย็นนะสวนน้ำหวานเย็นมุกดาหารจ้า เดี๋ยวให้ร่มๆเย็นๆจะพาไปเที่ยว ถนนคนเดินริมโขงนะคะ ถนนคนเดินริมโขงมุกดาหารจ้า มาจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปนะคะ มาดูกันค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ในเด้อ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ด้วยจ้าพี่น้องเด้อ ไม่ว่ากันนะคะ